Sot Looknongyangtoy ครับคุณอนุสรณ์ยอดจันทร์อายุยี่สิบสามปีจากอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมาชกมาสถิติหนึ่งร้อยครั้งจริงๆแล้วน่าจะเกินนะครับค่าตัว สี่หมื่น บาทเจอกับนักชกรุ่นน้องครับ Buakaw Por Pramuk คุณสมบัติบัญชาเมฆอายุสิบเจ็ดปีจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ ชกหกสิบครั้งค่าตัว สามหมื่นสองพัน บาท นี่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นมวยคนละพศครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้น แรงขึ้นมาและเป็นมวยฟอร์มสดดาวรุ่งครับ Sot Looknongyangtoy นี่เจ้าของดีกรีนี่แชมเปี้ยนหรือว่าเข็มขัดสิบเส้นครับยากที่หาที่จะหานักมวยใดในยุคนี้นี่ทำได้นะครับ ความเก๋ากึกไม่ต้องพูดถึง ก้าวขึ้นมาใหม่นั้นทางด้านบัวขาวครับ Buakaw Por Pramuk ชื่อบัวขาวแต่ว่าผิวนี่เข้มทีเดียว บัวดอกบัวดอกนี่สงสัยสีขาวจะตกไปหน่อยแล้วครับ แต่เป็นมวยใน control ของโปรโมเตอร์ ไฟหลังนี่ก็โชว์ฟอร์มเอาชนะโคกมาได้อย่างสวยงามทีเดียว ชนะโคกแฟร์เทคที่ลุมพินีมาครับเมื่อต้นมกราคม ในขณะที่สดฝ่ายแดงนั้นก็ไปแพ้คะแนนวันพิชัยสอคำสิงห์มา มวยคู่นี้เรียกว่ายังไม่เคยเจอกันทางด้านบัวขาวนั้น ไหว้ครูสวยงามครับน่าเสียดายว่าเรามีเวลาน้อยเลยไม่ได้นำเอาลีลาการไหว้ครูของบัวขาวมาให้ชมไหว้ครูเสร็จนี่แฟนๆปรบมือกันเกลียวกราวทีเดียวก็ขอชื่นชมครับกับ ค่ายกับเทรนเนอร์กับผู้ที่อบรมสั่งสอนครับที่ให้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการไหว้ครูครับ นั่นจะเป็นการช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยของเรามวยไทยนั้นต้องมีการไหว้ครูครับ เป็นการผู้ชี้ขาดคุณอุดมดีกระจ่างบนเวที ในยกที่หนึ่งที่สองรวมกันไปนะครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบนั้นมาขึ้นมาแรกๆนี้ก็ แน่นอนครับ สดได้เปรียบ แต่ว่าสดชั่วโมงนี้ ไม่ได้สดมาจากขั้วหรือว่าเพิ่งปลิดมาจากขั้วนะครับ สดตอนนี้มีแต่ความเก๋ากับความแข็งแกร่งครับ นักมวยที่กระดูกอ่อนเมื่อไหร่เจอสดแล้วก็เรียบร้อยแต่ถ้ากระดูกเท่าเทียมกันบางทีสดก็เจ็บเหมือนกันนะครับ สดอาจจะเหี่ยวได้ครับ ก็มาดูกันนะครับว่าทางด้านบัวขาวจะ ขึ้นมาทาบรัศมีได้หรือเปล่า คำว่ากระดูกมวยนั้น จะพิสูจน์กันให้เห็นครับท่านผู้ชม ในความหมายของคำว่ากระดูกมวยนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของแรงปะทะแรงเสียดสี การทนมือทนตีนว่าอย่างง่ายๆนะครับภาษามวย ว่าจะทนได้หรือไม่ได้เมื่อแลกกันแล้วมึงทีกูทีแข้งซ้ายแข้งขวาหมัดต่อหมัดเข่าต่อเข่า ถ้าเผื่อว่าฝ่ายไหนย่นฝ่ายไหนยุบก็เรียกว่ากระดูกมวยเป็นรองว่าอย่างนั้นครับ และส่วนใหญ่นักมวยเก๋าๆนะครับก็จะ พูดในทำนองว่ากระดูกมวยเป็นต่อครับ เพราะว่าโดนการโดนมือโดนแข้งโดนเข่าของฝ่ายตรงข้ามมามากต่อมากนี่ทำให้เกิดแรงสะสมครับ เราจะเห็นว่านักมวยไทยหลายๆคนนี่ไม่ได้ชกสัก สามสี่ เดือนนี่พอขึ้นมาทีหนึ่งร่างกายแม้ว่าจะฟิตซ้อมอย่างเต็มที่ยังไงก็ร่างกายไม่เหมือนเดิมแล้วครับต้องชกกันสักสองไฟสามไฟให้คืนที่ แรงสะสมจะได้กลับมาครับ อย่างว่าครับซ้อมดียังไงก็ไม่เหมือนชกจริง หมดยกที่สองครับก็ยัง แยงๆกันอยู่ครับส่วนสดนั้นชกในลักษณะที่คุมสถานการณ์พยายามตีลูกขู่จ้องหน้าเอาไว้ในขณะที่บัวขาวฝ่ายน้ำเงินครับไม่ยอมสบตา แม่นักมวยที่ไม่กล้าสบตาฝ่ายตรงข้ามนี่เขาบอกว่าเป็นรองไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วครับ โดนเตะตัดลูกนี้ลักษณะกึ่งกึ่งเถนกวาดลานครับ แต่ว่าลีลาพาดก้านคอของบัวขาวก็ไม่เลวทีเดียวทำเอาทางด้านแฟนๆฮือฮาครับ อืมสดเรียกคืนมาลีลาสวยงามในช่วงของ หมดยกนี่นะครับ ความได้เปรียบเสียเปรียบก็ยังมาคู่ขี้ครับ มาดูกันในยกที่สาม Sot Looknongyangtoy ฝ่ายแดง Buakaw Por Pramuk น้ำเงินครับนี่เป็นคู่ค้ำที่ชกกันในศึกปอประมุข ของคุณประมุขโรจนตันหรือว่ากำนันแกครับที่เวทีลุมพินี สดนั้นก็มาเก๋ากึกครับชก หลายๆเครือมาแล้วครับโดยเฉพาะโด่งดังมาจากศึกวันทรงชัยครับ โอ้โหเจอศอกสั้นเข้าไปก้นเตี้ยเลยทีเดียวอ้าวมาตัดกลับมาตรงนี้ตอนนี้สดหลอกล่อแล้วครับ บัวขาวนี่ถ้าไม่สวมหัวใจสิง หัวใจไม่เกินร้อยเหมือนกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ โอกาสที่จะทำอะไรสดยากนะครับ มาเจอศอกเข้าไปเมื่อตะกี้นี้ก้นเตี้ยทีเดียว กรรมการอุดมนี่จ้องตาเขม็งนะครับ มือแตะพื้นเมื่อไหร่เป็นฟันมือทันทีครับสับมือโอ้สดพยายามแลกอ้าวบัวขาว สดฝ่ายแดงครับบัวขาวน้ำเงิน จิ้มเข่าเข้าไป เสียงเออเออมาแล้วครับ ความน่ากลัวของสดนั้นนอกจากแข้งหนักแล้วนะครับเผลอไม่ได้ครับเผลอเป็นโดนหมัดฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นนักมวยที่ชกกับสดจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ประเภทว่าต้องห่วงหน้าพะวงหลังล่ะ สดนี่เคยเป็นอดีตทีมชาติ สมัครเล่นครับมวย มวยสากลสมัครเล่นมาแล้วด้วยไม่ธรรมดาครับ หมัดซ้ายหมัดขวาเนี่ยครับ ต่อยใครแต่ใครหลับมาหลายคนแล้ว หมดยกที่สามครับมา สดชกด้วยความ เก๋าจริงๆครับรอจังหวะไม่มีจังหวะก็ไม่ทำครับนี่นี่นะครับนิ่งแล้วบัวขาวโดนเข้าไปก็ จริงๆแล้วบัวขาวนั้นก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธเดี๋ยวดูศอกศอกนี้นะครับหัก โชว์เข้าไปนี่เลยครับถึงกับก้นเตี้ยนี่ถ้ามือไม่เกี่ยวไว้มีสิทธิ์หงายท้องครับ ที่พูดค้างไว้ว่าบัวขาวปอของฝ่ายน้ำเงินไม่ได้เสียเปรียบครับเรื่องอาวุธแต่ ดูแล้วว่าหัวจิตหัวใจนั้นยังไม่ ยังไม่ถึงขั้นครับคือยังไม่ยังไม่แข็งแกร่งพอเลยว่ายังไม่กล้าพอน่าไปเจอมวยรุ่นพี่ครับ ก็อย่างนี้ครับ หมดยกที่สามก็ขึ้นยกที่สี่นี่มาแฟนๆครับได้ข่าวว่าเซียนมวยมีระดับคนหนึ่งนี่เข้าไปฉีดยาเข็มใหญ่ให้กับบัวขาวหนึ่งกำปั้นครับหนึ่งกำปั้นก็คือหนึ่งหมื่นบาทบอกว่าถ้าชนะได้เอาไปเลยครับหยิบสด ทำให้บัวขาวดันฟื้นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกหน่อยการฉีดยาของในวงการมวยนี่ก็อย่างว่าเลยครับ ก็ทำให้เพิ่มพลังครับ แต่ว่าบางครั้งผีผลามไปนี่โป้งเข้าไปหงายท้องก็มีครับ บัวขาวเอาละครับพยายาม รวบรวมสติสัมปชัญญะคืนมาเอาใหม่ตั้งสติใหม่ไม่กลัวท่องคาถาอย่างเดียวครับว่าไม่กลัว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  อาวุธนั้นใกล้เคียงกันครับ เพียงแต่ว่าหัวจิตหัวใจอาจจะยังเป็นรองนิดหน่อยก็เลยทำให้ ความเด็ดขาดความหนักหน่วงนั้นหายไปเยอะครับ จริงๆแล้วเป็นมวยที่ประเภทโชว์ฟอร์มสวยงามฉะนั้นบัวขาวครับ ชนะคะแนนฟ้าสีทองวอทวีเกียรติมา ก็ต้องสร้างกระดูกขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วครับ ในขณะที่สดฝ่ายแดงนั้นชกแบบสบายๆครับ ไปเจอนักมวยที่บี้ไม่จริงเข้าไปก็สบายครับเล่นเชิงเล่นฝีมือไป อย่างอย่างนี้เขาเรียกว่าเตะเลี้ยงเตะเลี้ยงไปเรื่อยๆครับเข้าใกล้ก็ ใช้หมัด ขยับคูขยับคูบัวขาวก็เลยไม่กล้าเข้าครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับอนาคตมวยนี่ยังอยู่อีกไกลครับทางด้านบัวขาวนี่ยังมีความแข็งแกร่งสามารถที่จะชกได้อีกเยอะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับ สดขึ้นมาก็ได้เปรียบตั้งแต่ยกแรกครับในสายตาแฟนๆแล้วก็ได้เปรียบตลอดครับ บัวขาวมาถึงตรงนี้ก็สถานการณ์บีบบังคับครับจำใจต้องสู้ เดินเข้าไปจะโดนก็ตาม แต่ว่าออกข้างได้ดีก็กินเข่ามาอีกทีนึง แต่แฟนๆทั้งหลายนั้น มอบตัวไปแล้วครับยอมรับสภาพ ทำยังไงก็ไม่ได้ลุ้นครับแม้ว่าสดจะออกอาวุธแรงๆ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ Sot Looknongyangtoy ฝ่ายแดงนี่ยิ้มร่าทีเดียวบอกชกไปนี่สบายเหลือเกิน Sot Looknongyangtoy ยางทอยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน Buakaw Por Pramuk ไปอย่างขาดลอยครับ
และนั้นน้องหกข้อครับ Buakaw Por Pramuk ดูครับตัวที่